สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า วิธีแก้ปัญหาฝาลังเวลาปลูกผักไฮโดรน้ำนิ่งนะฮะมันจะมีฝาลังบางรุ่นที่หลวม คือลมพัดมาเขาก็จะปลิวออก ลมพัดเบาๆก็ปลิวทำยังไงก็ปลิวมาดูครับแนวทางแก้ไขง่ายๆ ไม่ต้องใช้เชือกไม่ต้องใช้เลยหรอกครับ มาดูครับผมทำแบบนี้ ครับเนี่ยผักผม ตอนนี้ก็เริ่มเก็บมาถึงตรงนี้แล้วอันนี้ก็อายุน่าจะ 20 ปลายๆวันแล้ว ผมไม่ค่อยได้นับเท่าไหร่ มันจะมีรุ่นฝารุ่นแบบนี้ครับนี่ รุ่นโค้ง ปกติจะเป็นรุ่นแบบนี้ รุ่นเหลี่ยมแบบเนี้ยจะแน่น แต่ถ้ารุ่นโค้งแบบนี้เนี่ย ไม่แน่น เพื่อนๆหลายคนก็ใช้เชือกรัดเชือกมัดอะไรต่างๆ แต่ผมมองว่า มันก็ทำได้หมดแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำแบบไหนยังไง ผมใช้วิธีนี้ครับ <laughs> ไม้ไผ่ ขวดน้ำ ผมมีอะไรผมก็วางทับไม้ไผ่ วางทับได้ รุ่นนี้ก็เหมือนกันครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบเหลี่ยม เหลี่ยมแต่ว่าฝาเขาเนี่ย มุมด้านข้างเขาจะไม่ลึกชัดเจน มี2รุ่น รุ่นโค้งกับรุ่นเหลี่ยมเลยเนี่ย ฝาจะปลิวออกง่ายมาก ก็หาอะไรวางทับครับนี่ แบบนี้ก็ได้ ถ้ามันเบาเกินไปก็ทับสัก2ขวด ใช้ขวดน้ำทับเอาธรรมดาแบบนี้ครับนี่ง่ายๆ อันนี้ลงกล่องได้ กี่วันเนาะ2คืน นี่ฮะ สภาพน้ำรากก็มาแค่นี้ฮะ ไม่ซีเรียส แต่ของผมจะขาดรุ่นไปรุ่นหนึ่ง เพราะว่าต้นพันธุ์1ชุดแบ่งไปให้ลูกสวนปลูก คือคุณครูเขาปิดเทอมเขาต้องการปลูกเยอะก็ไม่เป็นไรให้เขาไป ในส่วนตรงนี้ตอนที่เราจะขายค่อยไปแย่งของเขามาขาย <laughs> นี่ครับดูเป็นแนวทางครับ เพราะว่าการปลูกผักสลัดนั้นมันไม่ได้ยากเลย แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเยอะมากครับ ในส่วนตรงนี้ ดูเป็นแนวทางได้ครับ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรยาวไม่มีอะไรเยอะเลย แค่พาเพื่อนๆมาดูว่า ฝาลังเนี่ย ที่มันปิดไม่สนิทที่มันปลิวออกง่าย ใช้อะไรทับก็ได้ครับ ขวดน้ำผมใช้ขวดน้ำใช้ไม้ไผ่ คือใช้ของที่ผมมีนี่แหละ ไม้ไผ่เนี่ย มันตัน เนี่ยฮะมันเลยหนัก แต่ถ้าเป็นไม้ไผ่ที่มันไม่หนักไม่ต้องทับหรอกครับปลิวทั้งไม้ไผ่ แต่ทางที่ดีง่ายๆก็เนี่ยฮะพวกขวดน้ำนี่แหละ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันเบาก็ใส่สัก2ขวด ถ้ากลัวว่าจะโดนต้นก็ใส่แนวนอนก็ได้ฮะเนี่ย แบบนี้ใส่แนวนอนสัก2อัน หรือใส่แนวนอนแค่อันเดียวแค่นี้แบบนี้อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ที่เราสะดวกเลย ไม่ยากตรงนี้ปรับใช้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากง่ายแบบนี้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ